ขึ้นหิ้งวันนี้เปิดตำนานเณรแอจอมขมังเวทหรือเป็นจอมลวงโลก
สรุปแล้วอาจารย์เป็นจอมขมังเวทหรือเป็นจอมลวงโลกครับผม
กับตำนานย่างศพเด็กเผยปัจจุบันเวรกรรมตามทัน
อาจารย์ย่างจริงไหมฮะ
ย่างจริงย่างมาเป็นพันเก้าวันเก้าเดือนเก้าปีครับหลอกหลอนเรามาตลอดไปในคุกยังหลอกหลอนอยู่เลยครับแล้วทำให้เราไม่มีลูกเลยทุกวันเนี่ย นะฮะ
ครับ
บังเอิญแม่ผมเสีย ผมอยู่ในคุกอยู่ไม่มีปัญญามามามาเผาเขาไม่มีโอกาสเลยครับ
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะกับรายการขึ้นหิ้งนะครับผมก็เป็นรายการที่จะมาพูดเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องรางต่างๆนะฮะวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมเณรแอครับเณรแอจอมขมังเวทใครก็รู้จักครับเพราะฉายานี้ไม่ได้มาอย่างโชคช่วยเลยครับมาได้มาด้วยฝีมือล้วนๆครับเพราะผมเป็นนักบวชมานาน
ครับผม
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีพ่อเป็นหมอไสยศาสตร์ นะฮะพ่อเป็นนายฮ้อย
ครับ
นะฮะพ่อก็สวดมนต์อยู่ข้างละบนบ้านมาบนบ้านเป็นสมัยก่อนเป็นกระดาน เราก็ได้ยินทุกวันทุกวันสวดมนต์คาถาอาคมและมีลูกศิษย์ลูกหามาหาพ่อ
ครับ
มาใช้บริการเกี่ยวกับด้านรักษาหมาบ้ากัดงูกัดการปัดเป่าหรือพวกอะไรสารพัดกระดูกแตกแข้งก็หักนะฮะมาหาเรียกผัวเรียกเมียคืนดีหากันพ่อก็ไม่ยอมถ่ายทอดวิชาให้เราก็อยากจะเป็นอย่างพ่อ
ครับ
นะฮะสมัยก่อน ก่อนนี้เลยครับจบแค่ป สี่อายุแค่เก้าขวบแล้วก็หนีกับพ่อไปอยู่ที่กรุงพนมเปญเขมรลาภพัตบองวัดนครธมก่อนที่จะไปเขาก็สอนภาษานั่นให้สอนภาษาแล้วก็ไปเรียนวิชา กับอาจารย์โฮลดีที่ถ่ายทอดวิชาให้
เขาบอกของเขมรนี่แรงจริงอันนี้เรื่องจริงไหมครับ
จริงครับนะฮะพอเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็สอนให้ไปเลี้ยงช้างให้อาจารย์อาจารย์ก็สอนให้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์มาหาก็ให้เราหัดทำ
ครับ
ก็จะทำเป็นทำได้ทำขังก็จะใช้เวลานะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหาพ่อพ่อก็ถ่ายทอดกลับมานะฮะเขาคิดว่าตายแล้วกลับมาพ่อก็ถ่ายทอดให้ พ่ออยู่บนบ้านเทเหล้าไหหนึ่งเชือดไก่ลาดลงมาแล้วก็ย้อนตำตำรามาให้เรียกว่าวิชาลอดล่อง
ครับ
เสร็จแล้วร้อยก็พ่อบางผากที่หมอแขกอาจารย์เฮกังกึงอยู่ที่หมอแขกอยุธยาก็สอนวิชาให้ เสร็จแล้วก็หนีไปบวช
โทษนะครับวิชาอะไรนะฮะ
นะฮะ
วิชา
วิชาแขกของอิสลาม
ครับเมื่อกี้คือที่เชือดไก่นี่ทำเพื่ออะไร
นะ เชือดวิชาไก่วิชาลอดล่องพ่อพ่อกับลูกนี่ฮะ สอนวิชาให้กันโดยตรงไม่ได้ นะฮะ
อ๋อ อ๋อเขามีกฎด้วยนะ
ครับผม
อ๋อครับทำไม
สมัยก่อน
อาจารย์ถึงมีความคลั่งไคล้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เรื่องมนต์ดำฮะ
ชอบครับชอบครับพ่อมันจะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นน่ะ
ครับ
สายเลือดนะฮะ แล้วก็มีความเชื่อ ทางด้านไสยศาสตร์ คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คน
ครับ
ครับผม
วันนี้อยากถามอาจารย์มากเลยครับซึ่งเป็นเรื่องโด่งดังในโซเชียลมากอาจารย์
ครับผม
เรื่องบาตรแตก
จริงบาแต่สลายขาดนี่จริง
อันนี้ บาตรแตกนี่คือเป็นเหมือน
ได้ผลจริง
การทำพิธี
การวิธีลงเลขลงยันต์แล้วคาถาอาคมให้แตกหักรังยับเยิน
แล้วบาตรที่เอามานี่คือเป็น
บาทพระที่มันแตกหักแล้วอ่ะ นะฮะ
บาตรปัจจุบันนี่แหละครับ
บาทใช่บาทพระนี่แหละบาทพระที่พระบิณฑบาตเนี่ย
แล้วอย่างนี้เรื่องเรื่องของการทำของเรื่องของแบบเกี่ยวกับบาตรแตกเนี่ยอาจารย์พอจะเล่าแชร์กับทาง
บาทแตกแสลกขาดได้เข้าบ้านใครนะจิบหายบ้านนั้นแหละครับนะฮะ
FC ได้ฟัง
เอาไปใส่บ้านใครเกิดความวิบัติทั้งนั้นนะครับบาทแตกนี่จริง
แล้วแล้วบาตรที่เราเอามาครับอาจารย์เราต้องไปเอาบาตร
ๆบาทต้องมาปลุกเสกก่อนฮะบาทแต่บาทแตกมาปลุกเสกบางทีที่เขาทิ้งไว้ตามข้างรั้วตามแพงกงแพงวัดในอารามวัดฮะ
เก่า อ๋อ ผมได้ยินมาครับอาจารย์ว่าอ่าอย่างในคุกอย่างเงี้ยฮะก่อนที่
ในคุกก็ฝังไว้ฮะ
อ๋อมีฝังไว้ใช่ไหมฮะ
ฝังไว้ที่เขาสร้างกำแพงคุกอะฝังบาทแตกใช่ฝังครับผมเห็นคาตาผมเห็น
ฝังบาตรแตกไว้ข้างใน ฝังไว้ ฝังไว้เพื่ออะไรครับอาจารย์
นะฮะ
เพื่ออะไร
ฝังไว้เพื่อให้มันให้นักโทษที่มีผู้คดีกันไม่ให้มันรวมตัวอย่างนั้นก็เล่นงานผู้คุมเล่นแหกกันคุกกันหน้าดูสิครับให้มันแตกแยกจากกันไม่ให้มันไงไม่ให้สามัคคีกัน
อ๋อ ครับแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์
ครับผมได้
เรื่องของ การย่างเด็กครับอาจารย์อาจารย์ย่างจริงไหมฮะ
ย่างจริงย่างมาเป็นพัน
โอ้ ครับ
อย่างผมนี่นะฮะได้เด็กมาก็ แหมคนเขาเอามาให้เราสมัยก่อนโบราณฮะเขาเอาคลอดลูกออกมาตกเลือดตกอะไรเขายังอยู่ในแหเลยครับอยู่ฟืนอยู่ไฟนะฮะ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เขามีความเชื่อว่าเด็กเล็กจะไปกวนแม่เด็กก็จะไปกวนคลินิกหรือว่าที่เขาทำทงทำแท้งเขาเอามาให้เราทุกวันนี้อย่าไปทำเลยครับเพราะสิ่งไม่ดี
อ๋อนี่คืออาจารย์เลิกแล้ว
เนี่ยครับผม
อ๋อ
ไม่ย่างแล้วครับสมัยก่อนที่ว่าเกจิคณาจารย์ที่ทำผงพายกุมารทองทำยุคนี้มันมันมันผิดนะฮะ
แล้ว อ๋อ
นะฮะมันผิดนะฮะแต่ยุคก่อนไม่มีปัญหานะครับเพราะกฎหมายยังไม่แรงเพราะเตะหมาเฉยยังติดคุกเลยครับ
ครับ ครับ อ๋อ
นะฮะที่มาที่ไปอย่างนี้มันผิดกฎหมาย
ครับอย่างนี้อาจารย์เคยติดคุกไหมฮะ
อ๋อติดสิครับอ๋อฮะ ติดมาสิบเก้าปีเก้าเดือน
เก้าปีเก้าเดือน
ครับผม
แล้วอาจารย์ใช้ชีวิตยังไงในคุกมั่ง
ก็เข้าไปอยู่ในคุกนะฮะเราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเราก็พยายามเรียนหนังสือทั้งฝ่ายโลกฝ่ายธรรม นะฮะจบรัฐศาสตร์มาจบเนมาพอแล้วสองฉบับพอแล้ว
ครับ หลังจากที่ออกมาจากคุกนะครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ยังคงใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไหมฮะ
เรียบง่ายธรรมดาปกติธรรมดาเลยฮะ
ผมกำลังจะบอกว่าต่างชาติเนี่ยอาจารย์ดังมากเลย
ครับผม ดังครับประเทศจีนมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันไปมาหลายประเทศแล้วครับ
ครับ เครื่องรางของขลังของอาจารย์ที่โด่งดังที่สุดคืออะไรฮะ
น้ำพายก็ต้องเดนแอร์สิครับ
น้ำมันพราย
ครับผมน้ำพายมาอย่าโชว์ด้วยเทศานุบาลเนี่ยนั่น
อืม
นี่แหละของจริง น้ำมันหมูมันหอมน้ำหอมมันหอมสิของจริงเลยเดี๋ยวเอาขวดนั้นสวยๆก่อน
ฮะ โอ้มึนเลยอย่างนี้อาจารย์
มีสิ่งไม่ตาย
เครื่องรางที่อาจารย์มีอาจารย์จะมีเครื่องรางอะไรบ้าง
มีกุมารทองมีน้ำมันพาย แล้วก็มีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังกุมารทองธรรมดาผมปลุกเสกทำมวลสารอย่างดีครับมีกุมารทอง
อาจารย์ขออนุญาตครับ
อ่ามีกุมารทองแต่เออเออนี่กุมารทองนี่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 
นี่เป็น นี่เป็นกุมารทองที่ที่อาจารย์
ใช่สร้างไว้ผงกระดูกผีร้อยเก้าวัดน้ำมันพายกุมารทองตะปูตอกโลงผีไอ้ ผ้าบูหน้าศพอีก กุมารทอง
ขออนุญาตครับ
นะฮะ
นี่นะฮะก็เป็น เป็นเครื่องรางนะครับอันนี้เป็นกุมารที่
กุมารทอง
ที่อาจารย์เขาได้
ครับผม
ปลุกเสกขึ้นมานะครับ
ปลุกเสกขึ้นมา
ก็ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับผมเห็นใต้ฐานเนี่ยใต้ฐานเนี่ยมีมีผ้ายันมีผงอะไรไม่รู้
ผ่านพุทธาภิเษก มีผ้ายานผ้าปิดโลงผีมีตะปูตอกโลงผีกระดูกผี
แล้วก็จะมี มีน้ำมันมีน้ำมัน
นิน้ำมันพาย
ครับ
นะฮะครับ
ขออนุญาตถามตรงๆนะอาจารย์
ครับผม
สรุปแล้วสรุปแล้วอาจารย์เป็นจอมขมังเวทหรือเป็นจอมลวงโลกครับผม
จอมขมังเวทสิครับนะฮะผมไม่ได้ลวงโลกผมไม่โกหกและหลอกลวงใครคนมาหาผมด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อนะคนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อไม่ใช่คน
ถ้าอาจารย์มีวิชาดีทำไมอาจารย์ถึงติดคุกอะฮะ
เออคนเราเนี่ยมันคนเราเกิดมาต้องมีเวรมีกรรมนะฮะคนเราขนาดขุนแผนมีวิชาดีขุนแผนยังมีติดคุกเลยครับนะฮะอันนั้นมันเรื่องกฎหมายนะฮะเรื่องความขลังเนี่ยผมไม่ยอมแพ้ใครผมไม่เป็นไม่เป็นสองรองใครไม่คำนึงเลยครับคนเรามนุษย์ทุกคนเนี่ยเขาไม่อยากจะไปอยู่ในจุดที่มนุษย์ไม่ต้องการเลยครับนะฮะ
อื มครับ
มันเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าคนเรามันเนี่ยรู้จักบาปบุญคุณโทษนี่คนเราเกิดมาต้องมีเวรมีกรรม
คือจริงๆวันนี้นะฮะทั้งหมดทั้งมวลที่นั่งคุยกับอาจารย์มานะฮะบางท่านก็บอกอาจารย์เนี่ยเป็นสายดำสายเวทไสยศาสตร์
อืม แล้วแต่มุมมองครับ
แต่แต่เท่าที่ผมทราบสัมผัสมานะครับผมว่าอาจารย์เองยังมีในมุมมองหรือมีแง่คิดนะครับให้เด็กรุ่นใหม่เราได้คิดนะอาจารย์
ครับผม
ถึงเราจะเป็นแบบนี้แต่เราก็ยังมีคุณธรรม
อือฮึ
ยังต้องทำสิ่งที่ดี
ครับผม
คือเหรียญมีสองด้าน
ครับเหรียญบาทจะมีสองด้านแล้วแต่มุมมอง
คนคน คนเราจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้
นะฮะ ครับผมบางคนก็บอกว่าเณรแอร์ชั่วร้ายไม่ดีอย่างนั้นงี้คุณอาจจะชั่วร้ายยิ่งกว่าเณรแอร์อีกครับ
อาจารย์มีเคสไหนไหมครับที่เคยที่เคยกระทำขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วเป็นเคสที่อาจารย์รู้สึกรู้สึกไม่ดีแล้วรู้สึกรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปทำอีกเลยครับ
โอ้โหก็ไม่ทำอยู่แล้วแหละครับทุกวันเนี่ยครับนะเคสที่ย่างเด็กฮะเก้าวันเก้าเดือนเก้าปีครับหลอกหลอนเรามาตลอดไปในคุกยังหลอกหลอนอยู่เลยครับ
ใครมาหลอกอาจารย์
นะ จิตวิญญาณเด็กนี่ฮะมันแรง แล้วทำให้เราไม่มีลูกเลยทุกวันเนี่ย นะฮะ
อืมครับ
ทำให้มีแต่อุปสรรคแต่ปัญหาพยายามสวดมนต์ไหว้พระภาวนาอุทิศกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้เขาตลอดเวลาและอีกเคสหนึ่งนะฮะที่เสียใจเรื่องส่วนตัวในส่วนตัวจริงๆนะครับนะฮะ ที่ว่าบังเอิญแม่ผมเสีย ผมอยู่ในคุกอยู่ไม่มีปัญญามามามาเผาเขาไม่มีโอกาสเลยครับ
อืมครับ
เพราะว่าคุกใหม่ใหม่ก็ต้องไปกราบแม่ก่อน
ครับ
ครับผมนี่เคสนี่แค่นี้แหละครับที่เสียใจ
ครับ ทุกวันนี้เนี่ยโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างโอ้โหบอกหลากหลายมาก
ครับผมหลากหลาย
อยากอยากจะให้แบบเป็นเป็นตัวอย่างบอกกับเด็กรุ่นใหม่ว่าเราควรปฏิพฤติปฏิบัติยังไงบ้างใน
อ๋อทุกวันนี้ถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้มีสตินะฮะ
ยุคปัจจุบัน
นะฮะอย่าให้มีสติทำอะไรเล่นโลกโชว์ชงโซเชียลเล่นมากเกินไปก็ไม่ดีทำอะไรให้เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับในเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทนะครับเรื่องของมนต์ดำเครื่องรางของขลังนะฮะก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของรายการขึ้นหิ้งในวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผม
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับผมมีพระหนึ่งรุ่นนะครับจะมามอบให้อาจารย์นะฮะชื่อ พระปิดตาอภิมหาเศรษฐีนะฮะเป็น
ครับผม
พระที่ผมเนี่ยจัดสร้างขึ้นมานะครับก็จะเป็นพุทธคุณนะฮะรวมกับพุทธศิลป์นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งรูปแบบนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับมีความอ่อนช้อยเนาะอาจารย์ก็อยากจะให้อาจารย์นะครับโทษนะฮะ
ครับผม
มอบให้อาจารย์นะครับจริงๆอาจารย์เนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะฮะแต่ผมเนี่ย
ครับผมต้องการอีก
ก็จะ ผมจะเสริมเสน่ห์ให้อาจารย์นะครับในพระรุ่นนี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ให้เกียรติมาวันนี้นะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมขึ้นครับ
ครับอ่าโอเคครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมรายการขึ้นหิ้งนะฮะก็คงได้รู้นะครับในเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทกันไปไม่มากก็น้อยนะฮะในครั้งหน้านะครับ ทางทีมงานนะฮะจะเชิญใครมาอีกนะฮะผมก็ยังไม่ทราบนะฮะฝากทุกท่านติดตามรอชมแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็อาจารย์เณรแอต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ